โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ฝากบอกเลยเขาพิมพ์มา นี่ ลุง
นี่ หลานทรพีเวลตัน เนี่ยดูดิพอไอพอสมามันออกอาการเลยดูดิ
เออเป็นอะไรมากปะฮะ
เออ
ไงจง ไอจง
พอพอพอตอบเฟซหน่อยคิดถึง
เออ
ดูดิ
เรนโน่อะไรอ่ะ
โอ้โหนี่มึงยิง มึงยิงล้างน้ำเลยเหรอวะไอ้เกล สวย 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 ให้แม่งแดกทั้งน้ำทั้งพิษ
ตาย
เกิดโรงพยาบาลเรียบร้อย
โหดูดิเป็นไงแล้วพอสก็รีบลงไปช่วย
ลุงครับผมช่วยยิงครับลุง
อ๋อโอเค
ว้ายจงไม่มีใครช่วยสักคน อ้าวไม่สามารถทำอะไรได้ไฟดับ โชคดีนะพี่จง ยังไม่ลอยกระทงเลยนะไงลอยสิ่งไม่ดีออกไป ลุงลอยกระทงเนี่ย ลอยพี่จง ลอยลอยพี่จง ปึ้ง
คือพี่เคนว่ายน้ำอยู่อย่าง
เคยมา
วันหลังเดี๋ยวเอาถังออกซิเจนให้คุณเคน
จง
มันมีปลาด้วย
ว่ามึงไปโรงพยาบาลชัวร์เลย ว่ามึงไอ้นี่ไปก่อนดีกว่า
ไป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 หาพี่เคนอยู่
ใส่กระสุน
เล่นดีกว่าพรุ่งนี้ ไปหาพี่เคนอยู่นู่นดีกว่าพรุ่งนี้
มาเลย
ได้เลยจ้ะ เรนูพรุ่งนี้เราไปหาพี่เคนกันเถอะ ฮะ อยู่ไหนอะ
นาซีลามัน มันอ่ามันมักมันรับ
ออกไหม
อะไร
ออกกันไหมจะได้ไม่ต้องรอสามนาที
ได้
ที่ไหน
ออกกัน
What
ปิ้ง
อ๋อเขามีอันนี้แล้วนี่
ปิ้ง
เพิ่งประกาศมาใหม่
โอเคครับ
หนูไปกรอกมา
กันครับตี ฮ่าฮ่าดูแล้วกันว่าเป็นของใครอ่ะ
แหมก็เต็งเข้ามาที่หลังนี่
แล้วไง
เธอไอดีสองสามวัน
แสดงว่าไม่รู้สินะ ที่ตัวเองเข้ามาช้า
มาดู
มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
พี่โจมพูดดี
เธอค่อยไปแจ้งพูดตอนตายก็ได้
รู้มือรู้มือ
เธอเขาไปเกิดโรงพยาบาลนั่นแหละ
เฮ้ยชุบหน่อย
บอกตุ้ยคิดถึง
เออคิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงหมาด้วยคิดถึงหมาด้วยจังเลย
คิดถึงเหมือนกันครับ
ไปแล้วเจอกันเกลเจอกันพอด
สวัสดีครับ เออ เธอดี
ทายมา ทายมาเร็ว
ห้าห้าไง
โอ้ดู เหลี่ยมจัด โคตรเหลี่ยม
อะไร
เหลี่ยมไง
ไอ้เหลี่ยม
ไม่ต้อง เหลี่ยมแอบมอง
ทำไมอ่ะ
แอบมอง
แอบก็แอบมองอยู่ตลอด
แอบมองโรคจิต
น่ารัก น่ารักขนาดนี้ไม่ให้มองได้ไง
โรคจิตแอบมองเขา
น่ารักก็น่ารักก็น่ารักก็น่ารัก ยอมโรคจิตก็ได้อะ
<laughs>
โอเคไหม ทำไม
โรคจิต
ก็ยอมโรคจิตก็ได้
โรคจิตโรคจิตโรคจิต
ยอมโรคจิตก็ได้อะ โรคจิตแล้วได้มองไหมล่ะ
โรคจิต
เอ้า ไม่ให้กอด ไม่ให้กอดจริงอะ
โรคจิต
ไม่ให้กอดจริงอะ <laughs>
ไม่ให้ก่อนหรอกนะ
จริงเหรอแต่มาอยู่ในอ้อมกอดเลยนะเมื่อกี้
ไม่ได้อยู่
ใช่เหรอ
บังเอิญมาเดินผ่าน
เดิน
เดินผ่าน บังเอิญเดินผ่าน อันนี้ก็เดินผ่านอีกแล้วโอ้
หรอ เออ คิดถึงไหมเนี่ย
ที่ห้อง
วันนี้ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลย
ใช่
ปกติตั้งนาฬิกาปลุกมันตื่นมาเลยนะ
จ้า
น่ารักไหม
คนเก่ง
น่ารักไหม
น่ารัก น่ารักมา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 ก
ใช่ว่าก็มีคนไม่ไม่ตื่น ตื่นช้า
ปากดี
ฮะเขาบอกตื่นเช้าเขาปากดีเลยเหรอ
โอ้ยเธอว่าของนี่นะ
ก็เธอตื่นเช้า โอ้โหคุณแม่เรานะครับ
โอ้เขาตื่นเช้าเดี๋ยวเขาก็ตื่นนะ
<laughs>
ในสุดท้ายเขาก็ตื่นไง
ใช่
เออเขาแค่ตื่นเช้าเอง
นิดเดียวเอง
นิดเดียวเองยังไม่ถึงเจ็ดโมงเลย
อ่าโอ้ ก็ เบื่อไหมเนี่ย
เหนื่อยจัง
ก็ก่อนก่อน
เหนื่อยอ่ะ เหนื่อย
ไม่ก่อนไง
เหนื่อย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  เหนื่อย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 
ก็เหนื่อยให้เขาก่อนไง ดีปะ ก่อนโอ้ครับ จิ้มแก้มเนี่ยจิ้มแก้มคนเหนื่อย <laughs> น่ารักจัง
<laughs>
<laughs> ทำไมน่ารักจังหึ ทำไมหมีน่ารักจัง
น่ารักกับหมีไง บอกตุ้ยถ้ามีผู้หญิงมาจีบเขา บอกตุ้ยให้จีบไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
<laughs>
หวงเขาเหรอ
หวง
กับผู้หญิงก็หวงเหรอ
แล้วอยากให้หวงหรือไม่อยากให้หวง
แล้วถ้าเขาบอกว่าไม่อยากให้หวงอ่ะ
ไม่หวงก็ได้
ใช่เหรอมันได้ด้วยเหรอ มันมันมันได้ด้วยเหรอแบบนั้นอ่ะ
ได้ ได้
เฮ้ย แปลกแปลก
ก็ได้
ได้ด้วย
ได้ได้
ได้จริงอ่ะ จริงอ่ะ
ก็
ฮะ
ได้
ไม่น่าได้ เดี๋ยวก็งอแง
งอแงเพราะอยากโดนง้อไง
แล้วก็
งอแงได้ไหม
มาบอกว่าได้
อืม
แล้วก็ไม่งอแง
งอแงได้ไหม
บอกได้แต่งอแงเพื่อ
แล้วงอแงได้ไหม
ถ้าบอกว่าได้แล้วก็ห้ามห้ามงอแง ถ้าอยากงอแงต้องบอกว่าไม่ได้
เออ งอแงแล้ว งอแงได้ไหม
ก็งอแงสิ ถ้างอแงก็จะ
ก็จะอะไร
ก็จะงอแงกว่า
เอา มีคนจะไปเที่ยวอีกแล้ว เที่ยว นิดนึง นิดนึง
เที่ยวนานๆทีไง
นานๆทีอีกแล้วเหรอเขาได้ยินบ่อยจัง
ครับนานๆที
ทำไมเขาได้นานๆทีแล้วทำไมเขาถึงได้ยินบ่อย
โอ้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ ด้วยกันตลอด มันก็ผ่านไปเร็วแป๊บเดียวนี่ตั้งสองอาทิตย์ละ
แต่ได้ยินบ่อยนะ อ๋อ
ใช่นี่สองอาทิตย์ผ่านไปละ เพิ่งได้ไปน่ะ
ไปไหน
ไปเที่ยว ไม่เยอะ ไม่ได้ไปทุกวันซะหน่อย
อืม
เอาเป็นอาทิตย์ละครั้งได้ไหม
ใช่ อืม ไม่คิดถึงเหรอ
เดือนละครั้ง
เขาไปอาทิตย์ละห้าครั้งได้ไหม
เอาไปทำไม
เอาเสียงเกาหลีทำไม
แล้วจะไปทำไมก่อน
ไม่ไปหรอกพูดเล่น เห็นเขาไปไหนไหมล่ะ
หาเรื่องไง หาเรื่อง
หาเรื่องไง
เธอไงหาเรื่อง
หาเรื่องได้ไหม
หาเรื่องโดนดุโดนด่า
อยากโดนดุจัง
อืม
อยากโดนดุจัง
โรคจิต
ก็
อยู่ดีๆไม่ชอบชอบโดนดุ
ก็เป็นด้วยใช่เหรอโรคจิตที่คุยไหม
<laughs> เธอ หยุดดี
อืม หยุดอะไร
หยุด หยุด
หยุดอะไร
หยุดหยุดชีวิต อยู่กับคนนี้ ไปนอนกันปะ บาจุ้ย
ไม่นอน
อ้าวทำไมไม่นอนล่ะครับ
ไม่นอนหรอกนอนได้ไหม
มาดิปะเดี๋ยวมานอนด้วย
ทำไมต้องตื่นไวเหรอตื่นไวไหมวันนี้
วันนี้เหรอ
วันนี้ตื่นมากี่โมง
วันนี้ตื่นเมื่อวานน่ะตื่นไว ตื่นไวทุกวันเลย
ตื่นไว ทำไมตื่นมาทำอะไร
ทำนู่นทำนี่
ไวนี่คือกี่โมง
ไวนี้คือ บ่ายสองไวไหม ไวไหม
ก็ไวอยู่นะก็ไวนะ
เออไว
ตื่นมาทำอะไร
นอนไม่หลับ
จัดของยัง
ยังทำไม่เสร็จเลย ไม่อยากจัดแล้ว
ทำไมเหนื่อย
ใช่ จัดเรื่อย
เหนื่อยมากไหม
ๆมาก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 
อ๋อ
มาด้วยหอมแก้มหน่อย อืม
หอมแก้ม
อืม
มาก
อีกข้างหนึ่งด้วย อืมอืม
มาก อะไร
ไปนอนกันเถอะ มาด้วยไปนอนกัน
อืมไม่เอายืดถึง
ทำไมอ่ะ
ยืดถึงไง
อุ้ย ถ้าหลอดไออาหารเขาหมดมันเป็นอะไรปะ
ไม่ ไม่ลดครับแต่เลื่อนลดเหรอ
ไม่ลด
ตกปลาก่อนอย่างนั้นอ่ะเพราะมันจะไม่ลด
ใช่ไหมแต่ถ้าอยู่แบบนี้มันลดใช่ไหม
ใช่ ใช่งั้นตกปลาก่อน
โอเค ตกปลากัน
หนึ่ง หนึ่ง
สาม
คือ
เออไม่เอา อืมเธอเตี้ย
เธอนั่นแหละเตี้ย
เธอนั่นแหละเตี้ยไม่เกี่ย
เธอเตี้ยตลอด
หนึ่งสองสามอุ้ยเขาลืมเติม point เอออันนี้เขาหมด point เข้าเมืองเขาหมด อ๋อ คือคือออกทำไมก่อน
ไม่เห็น
เขาเห็น
หนึ่งสองสาม
มันเตี้ย เอาใหม่
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม เธอเตี้ย
เธอสีเตี้ยเตี้ยกว่าเขาอีก
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
อ๋อโอ้นะครับ โอเอโอเอ
ห้า แปดห้า
เจอพอยต์เหรอ
ใช่ ต้องเติม point เดี๋ยวเข้าไม่ทัน เออแต่ไม่ต้องเติม point ก็ได้เนอะเดี๋ยวเนี้ย
ไม่รู้ว่าเขาก็เติมอยู่
เติมห้าร้อยก็ได้ เติมดีมีมีดีกว่าไม่มี
ปีใหม่ที่นี่จะมีอะไรให้เล่นไหม
ไม่น่ามี
อืม แล้วเขาจะเล่นอะไรกับเธอ
อยากเล่นอะไรจ๊ะแลกของขวัญไง
อยากอยู่ด้วย
ปีใหม่เขาต้องแลกของขวัญกัน แล้วก็เอ่อจุดพลุนับเขาดาวถอยหลัง อย่าถึงปีใหม่เลย น่ะ
ทำไมอ่ะ
คิดมาถึงเปล่า
หมายถึงอะไร
หมายถึงเธอ
ทำไมอ่ะอะไรพูด
อยู่ถึงหรือเปล่า
แล้วทำไมถึงพูดอย่างนี้ อืม
พูดเฉย
เขาก็ถามเฉยๆทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะ
ๆก็พูดเฉย
ไม่เชื่อ
ๆเอ๊ะ ทำไมทำไมต้องทำเสียงงอม
เปล่า
หรอ
ไม่ได้งง
ไม่เป็นไรหรอ เปล่า
อะไร
เปล่าไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรครับ
ไม่เคยเป็นอ่ะ
ทำไม
เปล่า
เปล่าไง
เปล่า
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 ครับ
ครับ
ก็พูดเหมือนจะไม่อยู่อะ
ครับ
อืม ครับ
ใครไม่อยู่เขาอยู่ตลอด
แล้วดูพูดสิ อ่าโดนตี
อ้าวก็ต้องทำให้เห็นนะเปล่าถ้าพูดอย่างนี้ก็แปลว่าเราปลุก เราปลุกขวัญกำลังใจหรือเปล่าไม่ใช่
ปลุกอะไร ไม่เป็นไรทำไมไม่ปลุกขวัญให้ให้บ้าง
มางอม เอาจะได้แบบว่าเฮ้ย
ขอปลุกขวัญให้บ้างได้ไหม
ไม่จริงเว้ย ต้องแบบนี้
<laughs> นายขอ
ไม่ใช่ ไม่ได้มึงพูดอย่างนี้ดูถูกเกินไป
ไม่จริงอ่ะ
เราต้องทำให้ได้เว้ย
ต้องทำแบบนั้นเหรอ
ใช่ มันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องคึกเหิมแบบ ก็พูดปลุกขวัญกำลังใจแล้วมาแบบงอมใส่คือ
ไม่งอมไม่งอมไม่งอม ไปนอนละสวัสดีครับ
ฝันดีค่ะบ๊ายบายเจอกันนะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมห่มผ้า ด้วย
ร้อนอ่ะ
ร้อนเหรอเปิดเปิดแอร์ดิ
ร้อน <laughs> หนาวอ่ะ หนาวได้ไหม เพราะผมไม่มี เพราะผมไม่มีทำไง
เดี๋ยวไปก่อน
มาก่อนดิ มาก่อนยัง มาก่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน
มาให้ก่อนสิ มาให้ก่อนดิ
เขาหาอะไรอยู่อะ
เออ ไม่มาให้เขาก่อนเหรอ
อ๋อ ไม่ เดี๋ยวไปก่อนเนี่ย
ก็ไม่ให้เขาก่อนสิครับ
ก็เดี๋ยวไปก่อนนะ
มาให้ก่อนสิครับ ก็มาให้ก่อนสิครับ
ไปละ
เอ้าอะไรยังไม่ได้มาให้ก่อนเลย
ไปแล้วนี่ไงเดี๋ยวไปก่อนไปละเจอกัน
อืมไปแล้วเจอกันนี่คือไปกอดเจอกันตอนกอด
ไปละไปก่อน
รีบจังอะ <laughs> เกือบ
ฝันดีนะ
เอาไปแล้ว
ใช่ไปละ
อืม
เอาจะให้ไปก่อนไม่ใช่หรอต้องให้รีบไปดิ
รีบมาจริงเปล่า
ไปแล้วนะ